การเทียบศักราชอื่นกับพุทธศักราชนะครับ มีวิธีการเทียบก็คือ จะต้องจำตัวเลขนี้เข้าไปนะครับ ตัวเลขเหล่านี้นะฮะ ถ้าเป็นคริสต์ศักราชก็จำเลข 543 นี่นะครับ 543 นะ สมมติว่าเราต้องการอยากจะทราบว่าปี 2009 ตรงกับพศอะไรนะ เราก็เอาปี 2009 เนี่ยนะครับคศ 2009 เนี่ยบวกเลข 543 นะครับ บวกเข้าไปนะครับ ก็ 3 บวก 9 ก็จะเป็น 12 นะ 12 ทด 1 นะครับ 1 บวก 4 เป็น 5 นะ ก็ 5 แล้วก็ 2 นะครับ ปี 2009 ตรงกับปีพศ 2552 นะครับผม นี่นะ ต้องจำตัวเลขเหล่านี้เข้าไปนะครับ หรือถ้าเราต้องการอยากจะทราบว่าปี 2552 ตรงกับคศคริสต์ศักราชอะไร เราก็เอาตัวเนี้ยมาลบนะครับ ทีนี้เปลี่ยนเป็นลบนะครับ เปลี่ยนเป็นลบ ก็จะตรงกับปี 2009 เมื่อกี้นี้นะฮะ ครับ ต้องจำตัวเลขเหล่านี้นะครับผม วิธีการเทียบก็มีรายละเอียดดังจะกล่าวต่อไปนะครับ พุทธศักราชนะครับ ในประเทศไทยเริ่มใช้เป็นทางการในสมัยรัชกาลที่ 6 นะฮะ มีวิธีการนับ 2 แบบคือ 1 แบบไทยนะ แบบไทย นับหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 1 ปีนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าปรินิพพานวันเวลาผ่านไปครบ 1 ปีก็นับ 1 นะ แต่ถ้านับแบบลังกานะครับ ก็จะมีประเทศพม่าลาวเขมรนะ นับปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานนะครับ เป็นพศ 1 เลยนะครับ พระพุทธเจ้าปรินิพพานก็นับเป็นพศ 1 นะ นับแบบลังกานะครับ คริสต์ศักราชย่อก็คือคศนะฮะ การนับคริสต์ศักราชจะเริ่มนับคริสต์ศักราชที่ 1 ในวันที่พระเยซูคริสต์ประสูติก็คือในวันที่ท่านเกิดนะฮะ ก็การเทียบกับศักราชอื่นก็จะต้องจำเลยนะจำ5 4 3เลยนะครับ ตัวเลขนี้นะครับ สมมติเราจะเทียบปี 2005 นะครับ ว่าตรงกับพศอะไรนะครับ เราก็บวกเข้าไปนะครับ บวก 3 บวก 5 ก็เป็น 8 นะครับ 8 4 นะฮะ 5 2548 นะครับผม นี่นะฮะ 2005 ก็ตรงกับ 2548 แต่ถ้าเราอยากจะทราบว่าพศนั้นพศนี้ตรงกับคริสต์ศักราชอะไร เราก็เอาพศมาลบนะครับ อย่างเช่นเอาปีอะไรเอ่ย ปีพศ 2000 550 นี่นะ ว่าตรงกับคศอะไรนะครับ ก็เอามาลบ 5 4 3 นะครับผม 5 4 3 ก็10ลบ3ก็จะได้ 7 นะฮะ4ลบ4ได้ 0 5ลบ5ได้ 0 แล้วก็ดึง 2 ลงมานะครับ นี่นะฮะ ปี 2550 ก็ตรงกับปี 2007 นะครับผม ปี 2007 ลบถูกไหมเนี่ย นะ10ลบ3ได้ 7 นะ อันนี้ยืมไปแล้วก็เหลือ 4 ได้ 0 5ลบ5ได้ 0 ดึง 2 ลงมาถูกต้องนะครับ นี่นะครับวิธีการเทียบเคียงคริสต์ศักราชกับพศนะฮะ รัตนโกสินทร์ศกคำย่อคือรศ.พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บัญญัติขึ้น โดยเริ่มนับในปี 2325 ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีนะฮะ โดยเริ่มนับเป็นรศ.1ในวันที่ 1 เมษายน 2432 นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพศ.นะฮะ เป็นพศ.ก็รัชกาลที่ 5 นะครับ บัญญัติ รัตนโกสินทร์ขึ้นนะครับ รัตนโกสินทร์ศกนะฮะ แต่ว่าในสมัยรัชกาลที่ 1 นะครับ ใช้อะไร ใช้จุลศักราชนะฮะ จุลศักราชนะครับ รัชกาลที่ 1 นะฮะ ก็ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้ทรงยกเลิกการใช้รศ.นะ เปลี่ยนมาใช้ พุทธศักราชนะครับ พุทธศักราชอย่างเป็นทางการ ในสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ใช้พศ.การคำนวณต้องถอยมา 1 ปีนะครับ ถอยมาจากนี้นะ ถอยจาก 2325 เป็น 2324 นะครับ คำนวณตามสูตรนะครับผม การคำนวณถ้าเราอยากจะรู้ว่ารัตนโกสินทร์ศกผ่านมาแล้วกี่ปีนะครับ ก็ให้เอาพศ.ปัจจุบันนะครับ ก็คือ 2567 นะครับ มาลบกับนี้นะฮะ 2324 นะครับ ก็จะได้ 3 นะ ได้ 4 6ลบ2ได้ 4 5ลบ3ได้ 2 นะครับ รัตนโกสินทร์ศกผ่านมาแล้ว 243 ปีนะครับ ก็ นะฮะ นับหนึ่งในปีนี้นะครับแต่การนับหนึ่งนั้นเขาให้เริ่มนับ ก็คือนับมาตั้งแต่นี่นะฮะ2 3 2 4ก็จะมาได้1ในปีนี้นะครับอันนี้เข้าใจนะฮะก็คือนับปีนี้นะ มาได้1ปีนี้นะฮะ การคำนวณก็เลยต้องใช้ตัวเลขนี้ นะครับผม2 3 2 4วิธีการคำนวณนะฮะ รัตนโกสินทร์ศกผ่านมาแล้ว243 ปีนะฮะ243 ปี ครับแต่ถ้าเราอยากจะทราบว่า รศ.นะฮะ151เนี่ย ตรงกับพศอะไรนะครับสูตรก็คือให้เอามาบวกนะ เอามาบวกนะครับผม เอามาบวกกับตัวเลขนี้นะ2 3 2 4นี่นะครับ เดี๋ยวย้ายตัวเลขแป๊บหนึ่ง นะฮะ2 3 2 4นะครับ เอามาบวกกันนะ นี่นะอันนี้ก็จะได้5ได้7ได้4ได้2นะครับรศ151เนี่ย ตรงกับพศก็คือ2475พอดีเลยนะครับ พูดถึงกรุงเทพมหานครนะครับที่ดูในวิกิพีเดียก็ก่อตั้งเมื่อ21 เมษายน 2325นะครับ ก็เอามาลบพศปัจจุบันนะครับพศปัจจุบันก็คือ2567นะลบกันก็จะได้2ได้4ได้2นะครับ ก็ นี่ฮะ กรุงเทพจะครบ242 ปีในวันที่21นะฮะ ขณะที่รศนะฮะรศก็ผ่านมาแล้ว243 ปีนะครับ นี่นะฮะ กรุงเทพก็ครบ242 ปีแต่ถ้าเป็นรศเนี่ย ผ่านมาแล้ว243 ปีครับ ฮิจเราะห์ศักราชย่อก็คือฮศนะฮะฮอนกฮูก ฮิจเราะห์มาจากภาษาอาหรับแปลว่าการอพยพ การนับศักราชแบบฮิจเราะห์ศักราช จะเริ่มนับฮิจเราะห์ศักราชที่1ในวันที่นบีมูฮัมหมัดได้อพยพจากเมืองเมกกะไปยังเมืองเมดินานะครับ นี่นะฮะนับจากการอพยพนี่นะครับไปยังเมืองเมดินานะฮะ ฮิจเราะห์ก็ต้องจำเลข1122นี่นะครับ ก็ถ้าเราอยากจะรู้ว่า ฮิจเราะห์ปัจจุบันตรงกับอะไรเราก็เอาพศปัจจุบันไปลบนะครับ 2567เนี่ยลบนี่นะครับลบตัวนี้นะฮะ1122นะครับก็จะได้ ได้5 ได้ 4ได้ 4 ได้ 1 นะครับ ฮิจเราะห์ปัจจุบันก็คือ 1445 นะครับ ฮิจเราะห์ปัจจุบันนะครับ มหาศักราชนะครับ มหาศักราชเป็นศักราชที่มาจากประเทศอินเดีย โดยพระเจ้ากนิษกะกษัตริย์อินเดียนะครับ กษัตริย์ประเทศอินเดียเป็นผู้ก่อตั้ง สำหรับในประเทศไทยเริ่มใช้ในสมัยก่อนสุโขทัยและในสมัยสุโขทัยนะครับ ถ้าถามว่าสมัยสุโขทัยใช้ศักราชอะไรเราก็ตอบมหาศักราชนะฮะ ก็มีวิธีการเทียบก็คือนะ เราไม่รู้เลยว่ามหาศักราชปัจจุบันเท่าไหร่นะ เราก็เอาเลขพ.ศ.ปัจจุบันนี่นะครับ 2067 เนี่ยลบนะลบนี่นะครับลบ6 2 1นี่นะฮะ ได้เท่าไหร่ก็เท่ากับมหาศักราชปัจจุบันนะครับ ก็จะได้ 6นะได้4นะครับ ก็15ลบ6ก็จะเป็น9นะแล้วก็1นะฮะ ตรงกับมหาศักราช 1946 นะฮะจุลศักราชประเทศไทยรับมาจากประเทศเมียนมานิยมใช้กันในสมัยอยุธยาถึงรัชกาลที่ 5 ถ้าถามว่าสมัยอยุธยาถึงรัชกาลที่ 5 ใช้ศักราชอะไรเราก็ตอบจุลศักราชนะครับ วิธีการนับก็ต้องจำตัวเลขนี้เข้าไป 1181 นะครับ คือถ้าเราไม่รู้เลยว่าจุลศักราชปัจจุบันอยู่ที่จุลศักราชเท่าไหร่นะครับ เราก็เอาพ.ศ.ปัจจุบัน 2567 นี่นะครับมาลบเลยนะครับ ลบ1181นะครับได้เท่าไหร่ก็คือจุลศักราชปัจจุบันนะครับก็จะได้ 6นะฮะ16ลบ8ก็จะได้8นะฮะ4นะครับ4ลบ1ได้3นะ2ลบ1ก็ได้1นะครับอันนี้คือจุลศักราชปัจจุบันนะครับผม เท่ากับเท่านี้นะฮะ สรุปการใช้ศักราชของไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยถึงอยุธยาตอนต้นก็ใช้มหาศักราช อยุธยาตอนปลายถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ใช้จุลศักราช รัชกาลที่5ครับรัชกาลที่ 5 ใช้ รัตนโกสินทร์ศก รัชกาลที่ 6 ปัจจุบันจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ใช้พุทธศักราชฮะ ใช้พุทธศักราชนะครับ